ตอนที่พี่ให้ผมกิน ผมเซอร์ไพรส์กับ
รสชาติ
ไม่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 ผมเซอร์ไพรส์กับพี่ที่ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร มันเป็น ผมจะร้องไห้ นึกออกไหมผมรู้สึกถึงความรู้สึกที่มันไม่เคยรู้สึก มันอ๋อมนุษย์เขาทำกันอย่างนี้เหรอนึกออกไหม เฮ้ยมันคือตอนขึ้นบันได แล้วก็ตอนที่เห็นในใบบ้าๆบอเอาล่ะตัดกลับมา ผมออกจากห้องน้ำพี่ไม่เรียก พี่ต้องหลับนอนแล้วอ่ะ พอเห็นว่ามันมีเสียงอ่ะ คนเราอ่ะ ถ้ามันไม่อาทรต่อกันอ่ะ มันไม่ทำกันขนาดนี้หรอกพี่ เพราะว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นผมเนาะเดินไปเถอะเห็นก็กินไม่เห็นก็แล้วไปมึงจะแดกก็แดกไม่แดกก็แดกไป เอาล่ะ ผมจะบอกงี้ครับ จุดพีคของมัน หนึ่งคือมันไม่อยากอ่ะ กินเพราะว่า คุณอยากให้เรากิน
อืม
แล้วความอยากของคุณนะมันทำให้เรารู้สึกดี
อ่า
เสร็จป๊บเท่านั้นแหละ พอเรากัด โอ้โห มันจี๊ดแบบ นึกออกไหมเคยกินไหมเนี่ยครั้งแรกอะ
เคย
แต่ผมก็เชื่อว่าคุณไม่สามารถอธิบายได้อย่างที่เจียนอธิบาย
อ่าฮะ ไม่เหมือน
พอมันจี๊ด ผมว่าจุดที่จี๊ดนี่แหละครับ มันคือตัวถ้าเป็นสารน่ะ สารพืชอะ สารพืชที่มันจี๊ดขึ้นมาทันทีทันใดนั่นแหละ พอมันจี๊ดขึ้นนั่นแหละ มันก็เลยถ้าเป็นอย่างนี้นะฟังให้ดีนะ มันต้องอีก4 ครั้งของการจาม ถ้าการจี๊ดมันไปแทนช่องโหว่อุดรอยรั่ว ผมก็ถือว่าใช่ แต่มันจะไม่ได้แค่อธิบายเป็นสรรพคุณหรือสมบัติทางพืช
อือฮะ
ผมว่ามันน่าจะเป็น คนที่หยิบมาให้กิน
อืม
มันมีมูลค่าของทาง ถ้าเป็นแม่กอดลูกอ่ะ เป็นความอบอุ่น มันเป็นไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสูตรอะไรพวกนี้อยู่
อืมอืมอืม
ผมมองว่ามันเป็นอันนั้นมากกว่าที่ thinking มาแล้วก็มันเป็นศักยภาพออกมา ผมถึงจี๊ด ผมกัดปุ๊บมันจี๊ด
ก็มัน
มันเป็นรสชาตินะ จี๊ดคือรสชาตินะ
ก็หลับ หลับไปแล้วนะแต่มันตื่นขึ้นมาแล้วมันเด้งขึ้นมาไง
อืม
ก็เลยไปถอไป
เออ
ตัดมาจากนอกบ้านเอามาให้
เออเออ
เออคือมันอยากให้
นี่ไง
ถ้าไม่อยากกินก็อยากจะบังคับให้กิน
<laughs> เห็นว่า ก็รู้ว่าต้องหูสูสารมาทำให้ไง ก็เลยต้องกินไง นั่นแหละคือข้อสรุป
เออ
โอเค